เอามาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพื้นบ้านของญี่ปุ่นแล้วกันเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าโอมาจิไน โอมาจิไนถ้าแปลเป็นภาษาไทยบ้านๆเรามันก็คือความเชื่อโบราณคือถ้าบ้านเราก็คือความเชื่อแบบไทยๆก็เช่นก้มมองลอดใต้หว่างขาจะเห็นผีอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามตากผ้า
ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่ feel นั้นแหละคือโอมาจิไนแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะคือเช่นไทรุไทรุโบสุหรือไอตุ๊กตาไล่ฝนนะเรื่องเนี้ยเขาเกริ่นกันเลยว่ามันเป็นโอมาจิไนที่เขาได้ฟังจากลูกสาววัยประถมของเขาในตอนที่อาบน้ำกันเพราะว่ามันเป็นวันที่ภรรยาของเขาต้องกลับบ้านช้าเนื่องจากรถไฟที่เธอขึ้นดันประสบอุบัติเหตุชนกับคนคือรถไฟชนคนตายจนต้องหยุดวิ่งไอโอมาจิไนที่ลูกสาวเขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นโอมาจิไนที่เกี่ยวกับเวลาอยากให้เด็กผู้ชายที่แอบชอบหันมาชอบเราด้วยวิธีการทำของโอมาจิไนอันเนี้ยมันจะยุ่งยากนิดนึงอย่างแรกให้เขียนชื่อของตัวเองและชื่อเด็กผู้ชายที่แอบชอบด้วยปากกาเมจิกสีแดงลงบนกระดาษจากนั้นนำไปใส่ไว้ในแก้วน้ำที่มีอยู่แล้วก็ละลายกระดาษในน้ำพอละลายกระดาษเสร็จปุ๊บให้นำแก้วน้ำแก้วนั้นไปยังสถานที่สถานที่หนึ่งจากนั้นทำการไล่คาถาคาถาจะมีเพียงแค่นึกชื่อตัวเองและคนที่อยากให้หันมาชอบตัวเองในใจโดยนึกสลับกันไปมา3ครั้งจากนั้นให้เอาปลายนิ้วก้อยจุ่มลงไปในแก้วน้ำแล้วใช้ปลายนิ้วที่เปียกแตะที่ระหว่างคิ้วใต้จมูกแล้วก็ปลายคางเป็นอันเสร็จสิ้นไอโอมาจิไนนี้ส่วนแก้วน้ำนั้นน่ะก็ให้วางไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่งหลังจากวางทิ้งไว้ภายใน5วันถ้าฝนตกจนแก้วน้ำล้นถือว่าเทพเจ้าได้ดลบันดาลให้ความปรารถนาเป็นจริงคือหลังจากตัวของผู้เขียนเนี่ยเขาได้ฟังไอความเชื่อของลูกเขาตามภาษาเด็กๆเขาก็โอเคก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกดีเป็นความเชื่อของเด็กรุ่นใหม่ที่ create ดีแต่พอเขาได้ฟังถึงสถานที่ดังกล่าวมันทำให้เขารู้สึกเสียวสันหลังวาบทั้งที่กำลังแช่น้ำอุ่นอยู่เลยย้อนกลับไปก่อนคือตัวผู้เล่าอ่ะเขาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดมาตลอดไม่เคยได้ย้ายไปไหนเลยไอ้บ้านเกิดที่ว่าก็คือสถานที่ปัจจุบันเนี่ยแหละไอ้ตัวผู้เล่าเนี่ยเขาจึงรู้เรื่องเกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้นอย่างดีแต่ว่าเขาไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าไอสถานที่แห่งนั้นจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นโอมาจิไนของเด็กๆในยุคนี้สถานที่แห่งนั้นที่ว่าก็คือจุดตัดทางรถไฟที่อยู่ตรงบริเวณกึ่งกลางระหว่างสถานีแถวบ้านเกิดของผู้เล่ากับสถานีในอำเภอข้างเคียงคือถ้าดูเผินๆมันจะเป็นแค่จุดตัดทางรถไฟเล็กๆธรรมดาแห่งหนึ่งแต่ตอนที่ตัวผู้เล่าเขาอยู่ป.4 มันเป็นจุดตัดทางรถไฟชื่อดังที่เคยฆ่าชีวิตคนไปถึง4คนภายในเวลา2เดือนจากอุบัติเหตุรถไฟชนคนอุบัติเหตุรถไฟชนคนที่ว่านั้นเกิดขึ้นเดือนละ1ครั้งทุกครั้งจะมีผู้เสียชีวิตเป็นคู่คู่และที่สำคัญเลยนะผู้เสียชีวิตแต่ละคู่เป็นคู่รักกันหมดเลยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ระหว่าง2สถานีจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้บ้างอ่ะแต่เมื่อแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยติดต่อกันมันก็เป็นธรรมดาที่จะเกิดข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้นโดยข่าวลือที่เกิดขึ้นมันมีข่าวลือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกคนรักปฏิเสธไม่รับรักก็เลยฆ่าตัวตายในวันที่ฝนตกและไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ได้กลายเป็นวิญญาณร้ายพอเห็นคู่รักคู่ไหนก็ตามแต่มาเดินกระหนุงกระหนิงกันในวันที่ฝนตกไอ้ผีตัวเนี้ยก็จะลากทั้งคู่ไปที่รางรถไฟเพื่อให้รถไฟชนจนตายคือ ฟังแค่เนี้ยก็อาจจะคิดว่าเป็นแค่ตำนานเมืองหรือข่าวลือที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยๆที่ญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนของผู้เล่ารู้ดีเลยว่าเรื่องเล่าทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่แค่ข่าวลือที่ไม่มีมูลเพราะว่าผู้หญิงที่ลือกันว่าถูกคนรักปฏิเสธจนไปฆ่าตัวตายมันดันเป็นพี่สาวของเพื่อนเขาที่อายุห่างกันประมาณหนึ่งทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวคนอื่นๆที่อาศัยในตึกเดียวกันแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นหลายๆคนก็ได้ไปร่วมพิธีศพของผู้หญิงคนนั้นเนาะตอนที่ได้ไปเฝ้าศพก็จะได้ฟังพวกผู้ใหญ่คุยกันจนรู้เรื่องราวมาทั้งเรื่องที่ว่าพี่สาวของเพื่อนเขาไปฆ่าตัวตายตรงจุดตัดทางรถไฟแล้วก็เรื่องที่ว่าจดหมายฆ่าตัวตายเขียนเอาไว้ว่าสาเหตุในการฆ่าตัวตายคือไปเห็นผู้ชายที่ตัวเองชอบเดินใต้ร่มเดียวกันกับแฟนสาวมันเลยทำให้เขารู้สึกเศร้าใจมากจนไม่สามารถจะอยู่ต่อได้ก็เลยไปฆ่าตัวตายแต่พอเรื่องราวทั้งหมดมันกลายเป็นข่าวลือมันก็มีจุดถูกเปลี่ยนแปลงไปบ้างเช่นกลายเป็นว่าถูกคนรักปฏิเสธบ้างพี่สาวของเพื่อนเขาที่เสียชีวิตอะจริงๆเป็นคนที่สวยมากๆเลยนะแต่เรื่องราวพื้นฐานต่างๆก็ยังคงถูกคงไว้เช่นเดิมกลายเป็นว่าไอสถานที่จุดตัดทางรถไฟนั้นอะเวลาเสียชีวิตและเรื่องเสียชีวิตในวันฝนตกก็ยังคงถูกคงไว้ตามเดิมแบบที่ทั้งเรื่องจริงและตำนานยังคงเหมือนกันและนั่นแหละก็เพราะว่าข่าวลือที่พี่สาวเพื่อนเขาไปฆ่าตัวตายมันโด่งดังประมาณหนึ่งก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆตามมาก็คือโอมาจิไนของตอนพ่อเขายังเป็นวัยรุ่นก็คือว่าถ้าหากคนที่เราชอบมันดันมีคนมาชอบเหมือนกันหรือเรียกว่ามารหัวใจคู่แข่งของเราเนี่ยแหละให้เขียนชื่อไอ้มารหัวใจคนนั้นนะลงไปในกระดาษแล้วก็นำไปใส่ไว้ในแจกันดอกไม้ที่ใช้วางดอกไม้ไว้อะไรตรงจุดตัดรถไฟตรงนั้นแหละวิญญาณร้ายจะออกมาลงทัณฑ์ไอ้มารหัวใจนั้นให้ซึ่งมันเป็นโอมาจิไนที่ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมประมาณหนึ่งไอโอมาจิไนเนี้ยก็ไม่มั่นใจนะว่าจะไปเกี่ยวข้องกับการที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มถึง4รายไหมที่เล่าให้ฟังตอนต้นที่ว่าหลังจากพี่สาวเพื่อนเขาเสียชีวิตก็หลังจากนั้นก็จะมีคู่รักเสียชีวิตอีก2คู่ตามมาแต่ว่ามันก็เป็นที่เชื่อกันในหมู่นักเรียนนะว่ามันเกี่ยวข้องแล้วก็มีนักเรียนหญิงหลายๆคนทำพิธีเนี้ยเพื่อสาปแช่งคนที่จะแบบว่ามาแอบชอบคนคนเดียวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งไอ้ข่าวลือเรื่องเนี้ยมันเริ่มดังมากจนเกิดความอิ่มตัวไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่โอมาจิไนเรื่องเนี้ยไปถึงหูแม่ของผู้เสียชีวิตหรือก็คือแม่ของเพื่อนเขาหลังจากนั้นน่ะแม่ของเพื่อนเขาก็ด้วยความอยากเจอลูกสาวมากๆก็มักจะมีคนพบเห็นแม่ของเพื่อนเขาเนี่ยมาที่จุดเนี้ย ชุดนอนบ้างชุดปกติบ้างหลายครั้งหลายคืนเลยจนสุดท้ายแม่ของเพื่อนเขาก็เสียสติเว้ยแล้วก็ฆ่าตัวตายณจุดตัดทางรถไฟตรงนั้นแหละที่เดียวกันเลยจากการได้ไปร่วมพิธีเฝ้าศพเหมือนเดิมก็ได้ฟังเรื่องราวจากผู้ใหญ่อีกเหมือนเดิมก็คือมีการพบกระดาษที่เขียนชื่อแม่ของเพื่อนร่วมชั้นอยู่ภายในแจกันดอกไม้ที่วางดอกไม้ไว้อะไรสุดท้ายแล้วไอ้เรื่องราวโศกนาฏกรรมต่อเนื่องพอมันมีข่าวลือไม่ดีไม่ดีออกมาเยอะมันก็กลายเป็นเรื่องราวมันก็ค่อยๆหายไปเองซาไปเองซาไปเองอะไรเงี้ยนะตัดภาพกลับมาที่เพื่อนร่วมชั้นเขาที่เสียทั้งพี่สาวและแม่ไปก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นหลังจากนั้นก็คือไม่ได้รู้ละไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยตัดกลับภาพมาที่คำพูดของลูกสาวเขาเนาะ ที่เขาบอกว่าพอเขาได้ฟังโอมาจิไนในรุ่นลูกเขาอะมันทำให้เขาขนลุกซู่เพราะว่าอย่างที่บอกรุ่นเขาอะมันคือการสาปแช่งไปสู่คนที่เขาเรียกอะไรคู่รักจะได้ไม่ต้องสมหวังกันแต่รุ่นลูกเขามันกลับกลายเป็นถ้าอยากให้คนแอบชอบกลับมาชอบให้เอาไปไว้ตรงนั้นอะตรงที่เดียวกันเลยอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละพ่อเขาก็เลยเตือนลูกประมาณว่าที่ตรงนั้นอะเมื่อก่อนอะมันเคยมีโศกนาฏกรรมหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะถ้าเป็นไปได้อย่าไปทำอะไรแบบนั้นนะลูกคือพ่อเขาก็ได้แต่ห้ามลูกเขาเนาะทีเนี้ยสำหรับเขาอะไอ้ด้วยความที่เหตุการณ์ทั้งหมดอะมันอาจจะนานมาละเขาก็เลยพยายามที่จะไม่ทำให้มันน่ากลัวขึ้นก็เลยถามลูกสาวประมาณว่าแล้วเทพเจ้าใช้อำนาจทำให้คนสองคนชอบพอกันด้วยวิธีไหนหรอตัวลูกเขาก็ตอบว่าหนูก็ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะเห็นว่าจะช่วยทำให้ไม่มีวันพรากจากกันค่ะตัวเขาคิดในใจก็แง่แหละ
อืม
พอมันโดนรถไฟเหยียบแบะทั้งคู่อ่ะมันผสมเป็นเนื้อบดกันอย่างนั้นอ่ะมันก็คงไม่มีใครแยกออกจากกันได้อีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเตือนสติลูกอีกครั้งว่ายังไงก็ตามแต่อย่าเข้าไปใกล้ที่นั่นนะลูกและอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าภรรยาเขาที่กลับบ้านช้าแล้วรถไฟเกิดอุบัติเหตุก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใช่ไอ้ที่จุดตัดตรงนั้นหรือเปล่า จบ